สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็จะมาโชว์กล่อง Sunbox QR อีกแล้วนะครับ ตัวนี้มีเพื่อนช่างนะครับ ผมแนะนำมานะครับว่าให้ ทำให้หน่อยนะครับตัวนี้ก็เตรียมจะเสนอลูกค้านะครับผม ผมก็ได้พัฒนาไว้รอแล้วนะครับผมไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับผม แค่มีไอเดียนะครับ ผมก็ ช่วยทำให้ได้นะครับถ้ามี ไม่ติดการประกอบกล่องนะครับ ถ้ามีเวลาเขียนซอฟต์แวร์ก็ไม่มีปัญหานะครับผม เตรียมทำไว้รอแล้วนะครับ มีโอกาสก็มาแวะมาอุดหนุนนะครับผม โอเค ตัวนี้ก็ เป็น ตัวขายเหมือนจะเอาไปติดกับตู้ vending นะครับผมตู้ขายสินค้านะครับที่กดราคาได้นะครับ โอเคมาดูกัน ตัวนี้ ผมก็ทำไว้แล้วนะครับ ให้กดราคาได้เลยนะครับผม อันนี้เพื่อนช่างบอกว่าจะไปติดกับตู้ vending นะครับ สมมติว่าผม 10.15มีทศนิยมด้วยตรงนี้โอเค กดตกลงครับ ยอดเงินก็ขึ้นมา ที่ 10.15 บาทนะครับ จากนั้นเราก็สแกนนะครับผม สแกนแล้วเราก็เอา e-slip นะครับ มาให้กล้องตัวนี้อ่านนะครับผม ก็เป็นอันว่าจบกระบวนการนะครับผม ตรงนี้ก็ทำไว้รอแล้วนะครับผม ถ้าอยากได้แบบนี้ก็ แจ้งมานะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับผม ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันมาสอบถามข้อมูลก่อนนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ